ครับก็สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆน้องๆนะครับและผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งก็เป็น พระสมเด็จ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ก็คือองค์นี้ครับ หรือบางอาจารย์ตามที่ผมดูคลิปนะครับ ท่านก็เรียกว่า พิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ ก็แล้วคนแล้วแต่ใครจะเรียกยังไงนะครับ แต่ก็พระก็สวยงดงามนะครับผม กับกล้องอาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ซึ่งพระองค์นี้ก็ ช่วงนั้นครับพี่ชายผมเอาไปนะครับ ว่าจะไป ใช้นะครับ ทีนี้เพื่อนก็เลยเอามาให้ผมลงคลิปด้วยนะครับ เพื่อให้คนรู้จักนะครับ พิมพ์ทรงสวยครับ สวยงามงดงามมากๆนะครับ นี่ก็เป็นองค์ของพี่ชายผมนะครับ ที่เพิ่นเลือกจาก ญาติๆนะครับเลือกจาก ผมไปด้วยกันนะครับ ที่คุณปู่ท่านสะสมไว้นะครับแล้วก็คุณพ่อนะครับ แล้วก็แบ่งกันไปใช้นะครับ บูชาขึ้นคอนะครับผม ก็สวยงดงามเลยนะครับ นี่ครับความ ยุบเหี่ยวย่นนะครับ แต่เนื้อแก่งนะครับ จับดูภาพแต่ละองค์นี้เนื้อแก่งนะครับ ถ้าสัมผัสมากๆนี้มันวาวนะครับ เนื้อมันวาวขึ้นนะครับผม พอทิ้งไปวันสองวันก็หายนะครับ ก็กลายเป็นแห้งปกตินะครับ นี่ครับ สวยงดงามมากๆนะครับ ความคมชัดชัดเลยนะครับ ครับแล้วก็มาดูด้านข้างกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับ ผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับ จับพระทีไรเนี่ยผมจะลูบทุกครั้งเลยครับลูบทั่วองค์พระเลยนะครับก็ทำให้เมา ไอ้เงาเมาไอ้มันวาวนะครับ ขึ้นมานะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แต่ก็มีบางท่านนะครับก็บอกว่าจับพระ อย่าไปจับ รูปนะครับ รูปแล้วอย่าจับ หน้าองค์พระอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ถึงชอบจับเลยนะครับ ไม่ชอบจับนะครับผม ครับแล้วก็ดูด้านหลังกันนะครับ ครับด้านหลังนะครับ ถ้า ยิ่งส่องกล้องนี่ด้วยนะครับ ยิ่งเพลินไปเลยนะครับ ถึงกับ ไม่หิวข้าวหิวปลาเลยนะครับ ไม่ง่วงนอนนะครับ ถ้าได้สองนี่เพลินไปเลยนะครับผม ดูพุทธศิลป์ศิลปะของท่านนะครับ สวยงดงามนะครับ เพลินไปเลยครับ พระแต่ละองค์แต่ละนี่ครับดู นอนดึกทุกวันเลยครับ ครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อแก่งนะครับ ครับก็สวยงดงามมากๆนะครับ ครับก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างมากๆเลยนะครับผม ครับท้ายนี้ก็ให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แต่ถ้าใครสนใจก็คิดว่าจะแบ่งปันอยู่นะครับ ปรึกษากันกับญาติๆนะครับ ว่าจะแบ่งปันอยู่ครับก็ สนใจองค์ไหนก็โทรหานะครับ ศูนย์ แปด สามนะครับ เจ็ด สอง ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ดนะครับ ตามที่ผมลงคลิปนะครับ ชอบองค์ไหนก็ค่อยคุยกันนะครับผมและอีกเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สามนะครับ สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก หนึ่งนะครับ โทรได้ทุกเมื่อนะครับผม ชอบองค์ไหนก็ค่อยว่ากันนะครับ ครับท้ายนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ